อิทธิพลของดวงดาว ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ส่งผลอย่างไร ในช่วงเวลาของดาวย้าย หรือดวงดาวที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนั้นต้องระวัง ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ถูกยกให้เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ หรือหัวหน้าของดาวดีที่ให้คุณมากกว่าโทษ ตรงข้ามกับดาวเสาร์ที่ถูกยกให้เป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ ดังนั้น เมื่อดาวพฤหัสสถิตอยู่ในราศีไหน เรือนชะตาอะไรนั่นหมายถึงการนำโชคมาให้ ในเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับภพเรือนนั้นๆ หรือแม้จะเป็นภพเสียก็ตาม ได้แก่อริ มรณะ วินาศ ก็ยังให้คุณอยู่ สำหรับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียนั้น โดยเมื่อเกิดความเสียหายขึ้น แล้วถึงได้รับผลดีตามมา ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในณราศีใด ราศีหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งปี ในช่วงหนึ่งปีนั้นอาจจะมีโคจรวิปริตข้ามราศีได้ ก่อนจะย้ายเข้าสู่ราศีถัดไป ดังนั้นต้องใช้เวลา สิบสอง ปีถึงได้โคจรครบหนึ่งรอบจากราศี และในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสได้โคจรจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ ถือเป็นการวนกลับมาครบอีกหนึ่งรอบ และก้าวขึ้นสู่รอบใหม่ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมาก มาฟังสรุปภาพรวมดวงทั่วไปของชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนพฤษภาคมได้ในคลิปนี้ค่ะ การงานชาวราศีตุลในช่วงนี้จะมีปัญหาจุกจิก ติดขัดขัดแย้ง ล่าช้า การเดินทางมีปัญหาต้องคอยแก้ไข แต่มีโอกาสที่จะแก้ไขได้สำเร็จ ระวังเรื่องการนัดหมาย เอกสารหนังสือสัญญา เรื่องอารมณ์และคำพูดคำจา ให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี จะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้นำสินค้าใหม่มาขาย ได้เจอสิ่งใหม่ มีลูกน้องใหม่เข้ามา คนทำธุรกิจมีคู่แข่งเยอะ แต่เอาตัวรอดได้ การเงิน คนทำธุรกิจจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้น คนทำงานประจำมีเงินพิเศษจากอาชีพเสริม หรืออาจได้มาในหลายรูปแบบ หรือได้มาในรูปแบบของสิ่งของ ได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค จะมีการจ่ายเงินไปกับเรื่องของการกิน การอยู่ การใช้จ่ายในครอบครัว บุตรบริวาร สุขภาพก็ต้องระวัง อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะอาจจะไม่ได้คืน ทางด้านความรัก คนโสดมีเสน่ห์มากในช่วงนี้ เรื่องเด่นเรื่องดีของชาวลัคนาราศีตุล เป็นปีที่มีการเจรจาต่อรองมากขึ้น ซึ่งเป็นไปได้ทั้งในเรื่องของงาน ความรัก คดีความ และมักจะจบลงด้วยดี เพราะมีมิตรสหายให้ความช่วยเหลือ สนับสนุนเกื้อกูล เจ้าชะตานั้นจะเป็นคนมีเพื่อนเยอะ ได้หุ้นส่วนพันธมิตรที่ดีมาช่วยเติมเต็มเรื่องงานและธุรกิจการลงทุน คนโสดนั้นได้เจอคนถูกใจ เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คนคนนั้นจะเป็นเพื่อนหรือคนที่เคยรู้จักมาก่อนแล้ว คนที่มีคู่ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว ความรักก็จะยิ่งหวานมากขึ้น ได้ไปท่องเที่ยวด้วยกัน และมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ถึงขั้นมั่นหมายและแต่งงานได้ เรื่องที่ต้องระวัง เลี่ยงการทำเรื่องผิดศีลธรรม และไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้าน เพราะอาจถูกฟ้องร้องเป็นคดีความได้ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับเพศตรงข้าม ซึ่งก็เป็นคนที่รู้จักกันดี เช่นพี่น้อง เพื่อน เพื่อนบ้าน คนโสดจะคบหาใครต้องไปสืบดีๆก่อนว่าเขามีเจ้าของหรือยัง จะได้ไม่ช้ำใจค่ะ คนมีคู่ที่ยังทะเลาะกันอยู่ สามวันดี สี่วันไข้ ไม่คุยกัน มีความสุ่มเสี่ยงที่จะได้แยกทางกันจริงๆ รีบปรับความเข้าใจกันซะตั้งแต่วันนี้นะคะ ลัคนาราศีตุลเป็นปีที่ต้องเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือคนรอบตัว ทั้งคู่ครองและบริวาร เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่น เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญบริจาคทานแก่ผู้ยากไร้ ปล่อยปลาหน้าเขียงที่หนักจะเบาลง สำหรับด้านการงานเป็นราศีที่ได้รับพลังจากดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชค ลัคนาราศีตุลจะมีโชคใหญ่หลายเรื่อง เรื่องของคู่ เรื่องของงาน การได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความไว้วางใจ ในช่วงดาวพฤหัสมีพลังคือ ช่วงต้นเดือนพฤษภาคม จะส่งผลดี ดาวพฤหัสเข้ามายิ่งส่งเสริมให้เกิดโปรเจกต์ใหญ่ที่เจ้าชะตาไม่เคยทำ แต่สิ่งที่ทำจะเกิดความสำเร็จตามมา สำหรับการเงินเป็นราศีที่มีการขยับขยายดวงดาวที่ดี ดวงดาวการเงินมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เป็นเกณฑ์ที่ดีมาก ส่งผลเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวย ความสมบูรณ์ รายได้ไม่น่าห่วง อาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของการลงทุน ส่งผลให้ใช้เงินเพื่อการลงทุน หรือค้าขายเพิ่มขึ้น สำหรับความรัก บางคนอาจไม่มีคู่ แต่ไปลงในเรื่องของงาน หุ้นส่วน partner ที่ดี คนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข จะปรากฏกายขึ้น ลัคนาราศีตุลก่อนหน้านี้มีดาวมฤตยูป้วนเปี้ยน ตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไป มฤตยูย้ายออก และอีกนานกว่าจะกลับมา จะได้ลงตัวในเรื่องของความรักมากขึ้น ทุกอย่างจะคลี่คลาย คนไม่ดีจะออกไป เรื่องของการสู่ขอการเตรียมตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข่าวดีขึ้นมา ทางด้านสุขภาพควรดูแลปรับเปลี่ยนเรื่องอาหารการกิน ให้เหมาะสมกับตัวเอง อาจจะใช้ช่วงดาวพฤหัสย้าย ทำบุญเสริมดวงให้กับตัวเอง ก่อนหน้านี้มีหลายอย่างไม่ลงตัวขัดแย้งกับคนรอบตัว อึดอัดกับทุกเรื่องทุกราวในช่วงที่ผ่านมา แต่หลังจากนี้ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หลังจากดาวพฤหัสย้ายจากภพอริเข้าสู่ภพแห่งการเกื้อกูล ถึงปัญหาที่มีก่อนหน้านี้ยังตามมาอยู่ แต่สถานการณ์ต่างๆ เริ่มเป็นใจทำให้เจ้าชะตาสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ใครที่โสดอยู่มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจในช่วงนี้ แต่การจะคบกันไปถึงขั้นไหนขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านเป็นตัวกำหนด ใครที่มีปัญหาและต้องการความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ก็มีคนพร้อมที่จะช่วยแก้ปัญหาให้ ดวงชะตาในช่วงนี้ฟ้าเริ่มเปิด เรื่องยากจะกลับกลายเป็นเรื่องง่าย เรื่องที่คิดว่าไม่ได้ก็กลับกลายเป็นได้ โดยภาพรวมนั้นถือว่าการย้ายของดาวพฤหัสครั้งนี้ส่งผลดีต่อเจ้าชะตามากๆ ใครที่ชอบการสรุปดวงแบบนี้ฝากกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับเลขเบอร์โทรศัพท์ เสริมดวงเสริมความมงคล ติดตามได้ในท้ายคลิปนะคะ สุขสมหวังสำเร็จทุกท่าน สวัสดีค่ะ
อัปเดตดวงใหม่ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะคะ